เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับ ก็ภายในวันนี้เนี่ย ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ กับตัวละครฉลอง 6 ปี อย่างโกคู ui ผมงอกแล้วก็เบจิต้า Evolution นะครับ ที่เป็นตัวละครฉลองเก่ามาก่อน เพราะตอนนี้ก็ผ่านช่วงเวลามาแล้วปีกว่านะครับ เพราะว่าก็ผ่าน 7 ปีมา 2 เดือนเกือบ 3 เดือนแล้วล่ะ เกือบ 3 เดือนแล้ววะนะ2 เดือนอยู่อะก็คือผ่านพ้นเวลามาเป็นเวลากว่าปีครึ่งและสำหรับตัวละครของ 6 ปีที่เข้ามาในเกมนี้ แล้วถามว่ามันยังโอเคอยู่ไหมนะครับ เล่นได้โอเคยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับความเห็นของผมในตอนเนี้ยก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ก็จะมาจัดเป็นทีมจักรวาล7นั่นแหละครับ เป็นทีมของ 6 ปีเองนะ แต่ว่าทีมนี้จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ ผมคิดว่าในตอนนี้นะมันเริ่มที่จะอ่อนแล้วแหละ เนื่องจากว่าทีมเนี่ยตัวละครแท้งจ๋าๆไม่ได้มีเลยนะฮะ เพราะว่า 6 ปีนี่ก็มันก็เป็นตัวละครสายหลบอะดิ เบต้าก็จะถึกก็ถึกไม่สุดนะครับ คือในสมัยก่อนนะทีมจักรวาล7เป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นทีม meta อันดับหนึ่งของเกมนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าวันเวลามันผ่านไปนะครับ ตัวละครที่แข็งแกร่งกว่ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย ตัวละครพวกนี้ก็จะอ่อนลงตามไป ก็ทำให้มันแบบ ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่แล้วในสมัยนี้ แต่ว่าสมัยเมื่อก่อนพูดถึงตอนนั้นน่ะ ตอนช่วง 6 ปีมาใหม่อะทีมเนี่ยเก่งมากๆนะครับ เพราะสมัยด่านช่วงนั้นก็คือยังไม่ใช่มีด่าน red zone ไง ด่าน red zone ไม่มีด่านพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบยากๆไม่ได้มี มันก็เลยจะทำให้พวกตัวละครสายหลบเนี่ยจะเก่งมากๆนะครับ แล้วก็ด่านสมัยนู้นไม่ได้มี damage ที่แรงมากด้วย แค่ defense หลัก 200,000 300,000 น่าจะเอาพออยู่แล้วมั้งผมว่านะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะ จริงๆ ทีมจักรวาล7ตอนนี้ผมจัดผู้นำเป็นตัวของโกฟีดว่านำได้เพิ่มมา 7% เนาะ แต่ว่าผมคิดว่าสมัยนี้เนี่ยให้ดีสุดก็คือเอา 6 ปีมานำมาแหละ เอาโกคูมานำแล้วก็ใส่ตัวอื่นแทน เอาโกฟีดออก เพราะว่าโกฟีดมันโดนดักหน้าไม่ได้ด้วยนะครับ ให้ 6 ปีไปเสี่ยงเล่นหลบผมว่าโอเคกว่า แต่นี่จะมาเล่นแบบจัด LR โกฟีดไปเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ 6 ปีไป แต่ว่าผมจะยืมตัวเพื่อนเป็น 6 ปี UI นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะ ผมจะมา test ในด่านยุคใหม่เลยก็คือด่าน red zone ปะทะกับแก๊งมังกรน่ะนะ ดูว่าจะเล่นผ่านได้ไหวไหมนะครับ อาการมันเป็นยังไงบ้าง เพราะทีมนี้แม่งเสี่ยงมากเลย เพราะมันเน้นหลบบดิทีมเนี้ยนะ พลังป้องกันก็ไม่ค่อยหนามากด้วย ยังดีมีระบบในการฟื้นคืนชีพอยู่ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือผมจะใช้เป็น Support Memory ของอันนี้นะครับ ของเซนโอที่ทำการเพิ่ม ATK Defense 10% ในการต่อสู้ให้กับทีมจักรวาลนะครับ ดังนั้นเนี่ยทีมผมในตอนนี้จะได้ ATK Defense เพิ่มเติมอีก 10%ด้วยนะครับ มาดูว่าไหวหรือเปล่า แต่ว่าเลือดทีมยังถือว่าเยอะอยู่ดีในสมัยนี้นะ 640,000นะเลือดทีมเยอะนะฮะ แง่แหละทีมนี้ผมมี LR ใส่ในทีมโคตรเยอะ บอกเลย นะ แล้วต้องบอกว่าตอนเนี้ย ทีมจักรวาลเนี่ยพวกทีมจักรวาล7อ่ะก็ยังไม่ได้ buff เพิ่มนะก็ buff ล่าสุดกับพวกช่วง6ปีแหละนะยังไม่ได้มีทีม 200% ออกมานะเขาคงทิ้งระยะเวลาห่างไว้ก่อนนั่นแหละนะเขาคงจะมา buff สักช่วงกิจกรรมใหญ่ๆช่วงนึงอ่ะรอแบบพวกตัวใหม่เข้ามาของภาคจักรวาลนะครับ เป็นโกคู ui รูปแบบใหม่สักอย่างหนึ่งเพราะว่าโกคู ui มันขายได้แล้วนะไม่รู้จะทำมาขายเพิ่มตอนไหนเหมือนกันนะฮะมาด้วยความที่ว่าโกคูเนี่ยเป็นตัวละครแบบเสี่ยงหลบแบบชัดเจนเลยแหละผมเล่นอย่างนี้แล้วกันให้โกคู ui แดงไปหลบแล้วกัน อย่างน้อยก็ไม่ได้แพ้ทางธาตุหรอวะ ถ้าเกิดว่าให้ UI ฟ้าไปหลบนี่คือเรียบร้อยแน่กูบอกเลยอันตรายแน่นอนนะฮะโอเค defense 200,000คือตัวพวก6ปีพวก UI อ่ะเป็นตัวเสี่ยงหลบไง ผมเลยเห็นว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเกลียดมันไม่แปลกเท่าไหร่เพราะว่าเป็นตัวที่ว่ามีทั้งเกลียดและชอบในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะหลบกี่ครั้งแต่ถ้าคุณหลบธรรมดาอย่างเดียวแต่ว่าคุณไม่ได้หลบไม้ตายอ่ะที่มันหลบมาก็ไร้ประโยชน์ไปเลยอ่ะมันก็ไร้ความหมายนะครับผมอย่างเมื่อกี้โดนไม้ตายเข้ามา 440,000 เจ็บมากนะฮะแต่ก็ไม่ถึงตายนะแต่ถ้าเป็น6ปีสีฟ้าไปแทงเมื่อกี้แล้วมันไม่หลบไม้ตายตายเลยนะ ก็เลยอาจจะแบบ อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละมันเป็นข้อดีข้อเสียของตัวมันเองในเวลาเดียวกันน่ะ มันหลบเก่งนะ 70% โอกาสในการหลบ 70% นี่ถือว่าสูงนะเว้ยแต่ว่ามันจะทำให้คุณพอใจได้ก็ต่อเมื่อมันหลบไม้ตายหรือว่าหลบบ่อยๆแต่ถ้ามันไม่ได้หลบเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า ทำให้คุณหัวร้อนแล้วคุณรู้สึกแบบไม่พอใจแล้วคุณก็จะแบบเกลียดตัวมันเข้าไส้ไปเลยมันเลยเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวของ6ปีเราไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นะฮะที่มันต้องใช้โอกาสในการหลบเยอะมาก นะแต่ถ้าใครเล่นขึ้นถ้ามันได้หลบบ่อยก็ดีอ่ะ เป็นข้อดีข้อเสียนะส่วนเบต้า6ปีนี่ก็ มัน เป็นตัวสายแทงที่บอกจะถึกไหมก็ไม่ถึกอ่ะ นะ เบต้าเป็นตัวละครที่ว่ามีความสามารถในการป้องกัน damage เว้ยแต่ว่ามันต้องโดนโจมตีมาบ่อยครั้งก่อนถึงกันได้ดีขึ้นและมันเป็นนับกัน damage ภายใน turn ได้ไงมันเลยเป็นข้อเสียของเบต้ามากๆนะฮะ แล้วอย่างตัว6ปีเนี่ย ตอนมันมาแรกๆอ่ะมันเก่งเพราะว่ามันมีทุกด้านเลยทั้งด้านการคิการเบิ้ลแล้วก็การหลบตอนมาช่วงแรกอ่ะมันแบกได้ทุกด่านเลยเพราะว่าด่านช่วงนั้นก็ไม่ได้ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ล็อกให้เราไม่สามารถหลบได้เราสามารถหลบได้ในด่านพวกนั้น นะฮะแล้วก็ถึงแม้จะมีด่านที่มันล็อกหลบได้เช่นด่านรีเจนโกคูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสามารถในการฟื้นคืนชีพอยู่นะครับและสมัยนั้น damage 6ปีก็ประมาณหลัก5ล้าน6ล้านแล้วมันตีคีได้อะผมว่าถือว่าโอเค นะมีคิมีเบิ้ลให้นะแต่สมัยนี้ผมว่า damage 5ล้าน6ล้านแม่งยังน้อยไปเว้ย มันถือว่าน้อยมากนะสมัยนี้คือต้องตีแบบถ้าแรงจริงก็ต้องนับหลัก7ล้านอะไรเงี้ย7ล้านหรือว่ามีเบิ้ลสักอย่างหนึ่งมีตี critical อะไรมาให้อ่ะ นะ ตัว6ปีเนี่ยเป็นตัวที่ว่าแม่งใช้ดวงในการเล่นสูงมาก คนก็เลยไม่ค่อยหยิบเล่นกันแล้วไงเพราะว่ามีตัวละครที่มันชัวร์กว่าในด้าน damage เยอะ สมัยเนี้ย7ปีเนี่ยชัวร์กว่าเยอะเลยครับมีการันตีเบิ้ลมีการันตีคีอะไรก็ว่านไปนะฮะมีตีเข้าสีด้วยดังนั้นเนี่ยตัว6ปีก็เลยเป็นตัวละครที่ว่าแบบ เป็นตัวละคร ตอนเนี้ยนะเป็นตัวละครที่แบบว่าไม่ได้หยิบเป็นตัวละครหลักของทีมแล้วนะฮะ เพราะว่ามีตัวละครที่ดีกว่า เยอะด้วยหลายตัวด้วยนะครับแต่ว่าผมสำหรับผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นแย่ถึงขั้นน่าเกลียดอ่ะมันยังไม่กากเอาง่ายๆมันยังไม่กากมันยังหยิบมาเล่นได้นะครับผม นะ เพียงแค่ว่าทีมมันเอง ถือว่าเล่นไม่ค่อยดีแล้วในสมัยนี้นะทีมมันเองค่อนข้างจะบางใช้ดวงเยอะ ถ้าเล่นในด่านที่ว่ามันสามารถหลบได้อันนี้พอเล่นได้แต่ว่าใช้ดวง ถ้าหลบบ่อยก็ดีนะครับผม damage ผมว่ายังคงโอเคอยู่เนี่ย4ล้านตีคิถ้ามีเบิ้ลก็โอเคแต่มันไม่เบิ้ลไงนี่แหละคือหนึ่งสิ่งที่ต้องใช้ดวงครับต้องใช้ทั้งดวงในการหลบและก็ดวงในการติดเบิ้ลติดคิ6ปีเนี่ยใช้ดวงเยอะมากนะครับผมเบต้ายังพอโอเคอยู่มันเป็นทางสายรับ damage ไง ยิ่งโดนตีเยอะก็ยิ่งถึกแต่ว่า โอ้โหผมตายแล้วเรียบร้อยไม่รอดนะฮะ เรามาเล่นใหม่อีกสักรอบแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงอะ ทีมไม่ไหวอะผมว่าทีมตอนนี้ทีมจักรวาล7อะ มันก็ยังเล่นได้ในพวกด่าน Legend อยู่แหละแต่ว่าด่าน Red Zone ผมว่ายังไม่ไหวถ้าจะไหวต้องเป็นด่าน Red Zone ที่ว่าเราสามารถหลบได้และเป็นด่านที่แบบว่าไม่ได้แรงมาก นะหรือถ้าจะผ่านได้ก็คือคุณต้องมีดวงเยอะ ต้องให้มันติดหลบเยอะแล้วก็ไม้ตายไปลงถูกช่องถูกจังหวะอะไรเงี้ยก็สบายหน่อย นะครับ มาอย่างเบต้า6ปีตอนนี้ก็ damage 4 ล้าน 4อันนี้ไม่ได้มี support memory มาช่วยนะครับลิงก์กับ UI สีแดง LR สังเกตว่า damage นี่คือตัวละครฉลองปี6ปีนะฮะ damage แบบเป็นตัวเลขแม่งน้อยมากเว้ย เนี่ย UI แดงก็3ล้านแต่ว่า UI แดงต้องเก็บ passive ในการหลบไง อันนี้เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเบต้าตัวของเบต้า6ปีแม่งตีแค่หลัก4 ล้าน 4 6ปีเบต้านี่คือดาวลุงลิง10นะครับ damage 4 ล้าน 4ถือว่าเบาเบาฮะเบามาก แต่ที่มันดีอ่ะในสมัยนั้นที่มันดีเพราะว่ามันมีโอกาสในการคีมาให้ แล้วเวลามันติดเบิ้ลอ่ะมันจะกลายเป็น critical 100% ไปเลยมันเลยดีนะครับเพราะว่าการตีคีมันของดีจริงๆผมตายแล้วเนี่ยแม่งตายแล้ว หมายตายแม่งถูกจังหวะแล้วเอารอดเหรอคีรอดได้ไงวะ <laughs> เฮ้ยรอดเฉยเลย เย็นโด เลือดเหลือ 70,000 รอดแบบว่าเกือบตุยนะ17นี่ตีไป17นี่เป็นตัว LR Part 2ที่แบบว่าจริงๆตัวนี้มันเก่งมากเฉพาะทีมแล้วทีมแม่งน้อยสัตว์ ทำให้ว่ามันเล่นได้แค่ทีมเดียวอะ ตัวเก่งนะ damage แรง support defense ให้เพื่อนจากไม้ตายได้เป็นตัวละครที่แหวกแนวมากตัวของ LR 17สีม่วงเนี่ยผมชอบมากแต่ว่าไม่ค่อยจะได้ใช้กันเลยอะฮะ UI เฮ้ยไม่หลบได้ไงอะ ไม่หลดมันโดนตีไม่เข้าได้ไงวะ ไม่โดนตีไม่เข้าได้อย่างไรผมไม่ได้ใช้เทมช่วยนะเมื่อกี้โดนตีหลัก10ได้ไงอ่ะ สงสัย defense เยอะเนาะเพราะว่า17ได้ตีไม่ตายก็ซับ defense ไปก่อนด้วยก็เลย defense เยอะหน่อย นึกว่าจะโดนเตะตายไม่ตายเฉยครับผู้ชมอย่าง turn เนี่ยคุณคิดว่าเบต้าจะรอดหรือเปล่าคุณไปลองดูแล้วกัน เบต้าต้องเก็บ passive รับตีนโอ้โหโดนดักหน้าโดนแรงตายอย่างเงี้ยตายนะครับเนี่ยตาย เพราะว่าเบต้ามันไม่ได้เปิดมามันจะถึกให้เลยครับเปิดมามันจะมีกัน damage 10% ตั้งต้นแล้วมันจะกัน damage สูงสุดอีก 30% กลายเป็น 40% สูงสุดถ้าคุณโดนโจมตีมา1ครั้งบวกทีละ 10% เว้ยดังนั้นมันต้องตีครบ3ครั้งใน turn นะถึงค่อยถึกเต็มที่แล้วมันถึกแค่ใน turn นี่ไงพอวน turn ใหม่อ่ะความถึกก็จะกลับไป reset ใหม่เหมือนเดิม ทำให้นี่เป็นข้อเสียของเบต้า6ปีเลยก็ว่าได้ถ้าเขาเปลี่ยนจากว่าเปลี่ยนจากการ damage ใน turn อ่ะเป็นการ damage ในการต่อสู้ไปเลยอ่ะแบบวนกลับมาก็ยังคงมีการ damage เท่าเดิมอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้เยอะมากนะครับผมคิดว่าเบต้า6ปีนี่คือ แยกตรงนี้ส่วนหนึ่งสำคัญมาก ทำให้ตัวมันเองแม่งกากมากเลย <laughs> เพราะว่าการ damage แม่งติดแค่ภายใน turn เว้ย ดังนั้นผมว่า รอ EZA อ่ะจะกลับมาเก่งมากๆเพราะตอนนี้มันก็ยังถึงขั้นแบบว่าเริ่มจะอ่อนลงไปเยอะนะเริ่มไม่ได้หยิบมาใช้งานเท่าไหร่แล้วอะนะฮะ รอ EZA อ่ะ แต่ว่าอีกนานอยู่ผมว่า 6 ปีเนี่ยน่าจะได้ EZA ตอนช่วงฉลอง9ปีเว้ย ช่วง8ปีเนี่ยอาจจะไม่มา8ปีอาจจะเป็นตัวฉลองอย่าง LR 5ปีมากกว่าผมคิดว่านะเพราะว่าถ้าเกิดว่า6ปีจะได้ EZA นี่ยังเร็วไปผมว่า9ปีเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงสุดแล้วก็5ปีเนี่ยได้ EZA ตอนฉลอง8ปี เพราะเดี๋ยวนี้เกม Dokkanbattle นี่ตัวละคร EZA นี่ไปไวมากนะครับแทบทุกกิจกรรมมีตัวละครได้ EZA เพิ่มทุกเดือนทุกตัวใหม่หมดเลยอ่ะนะฮะดังนั้นเนี่ย หลังจากเนี้ยตัวละคร EZA จะมีขึ้นเยอะเรื่อยๆจะเริ่มไปสู่ระดับตัวละคร ระดับ cat แล้วอ่ะผู้นำ cat ตัวละคร TUR กันหลายตัวแล้ว นะ ขนาดพวกโกฮัง ultimate สีแดงได้ EZA ไปแล้วเลยเดี๋ยวพวกเบโต้อะไรเงี้ยเบโต้เหลืองพวกตัวละคร cat อ่ะ จีเลนแดงเงี้ยเดี๋ยวก็ได้ไล่ตามไปเรื่อยๆครับผมก็เริ่มจะไปไวขึ้นแล้ว ดังนั้นผมคิดว่าช่วง8ปีหรือว่าหลังจาก8ปีเนี่ย ตัวละครจะเริ่มแบบไปไกลอ่ะอาจจะแบบว่าเป็นยุคที่ว่าแบบ damage 10 ล้านเป็นเรื่องแบบธรรมดาไปเลยอะไรเงี้ยก็ไม่แน่อ่ะ เพราะว่าทั้งหมดนี้มันก็คือเรื่องของพลังของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปครับผมโอ้สมัยเกมเปิดแรกๆนะช่วงฉลองปีนึงหรือว่าสักอย่างเนี่ยตีแค่หลัก 300,000 แม่งถือว่าหรูมากแล้วสมัยแรกๆอ่ะ แล้วคุณดูปัจจุบันตอนนี้ดิมันมาได้ไกลขนาดไหนแล้วครับสมัยนี้แบบโอ้โห มาแบบ อะไรก็ไม่รู้ว่าตี10 ล้านมีเบิ้ลมีคีอะไรไม่รู้อย่างคูเลอร์ LR เวอร์ไวที่ผ่านมาเนี่ยตี15 ล้านตีเบิ้ลไม่รู้กี่รอบเบิ้ล4 3 4 รอบแล้วเบิ้ลต่อละ8 ล้าน7 ล้านอะไรเงี้ย Damage มันห่างกันมาจากช่วงฉลองปีแรกแบบเยอะมากๆครับมันคือความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความเปลี่ยนไปของยุคสมัยเว้ย6ปีก็เหมือนกันนะครับพอเวลาผ่านไปปีกว่าเนี่ยมันก็เริ่มจะอ่อนลงครับก็เริ่มเป็นตัวละครที่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วก็ตก meta ไปแล้วนะพอโอเคแหละพอเล่นได้แต่ว่า ไม่ได้ใช้งานแล้วไปใช้7ปีหรือว่าตัวละครที่มันมาข้างหลัง7ปีดีกว่าตัวละคร Dokkan Fest สมัยใหม่ยังเก่งกว่าดีกว่านะครับผมดังนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องมีระบบในการ EZA ตัวละครไง จริงที่ว่ามันอาจจะซ้ำซากจำเจใช้บ่อยแต่มันก็ต้องใช้ครับถ้าไม่ใช้เกมก็ไปต่อไม่ได้ มันเลยต้องมีการ EZA มาให้แบบทำให้ตัวละครเก่าๆอ่ะมันกลับมาเก่งขึ้นมันกลับมาเป็น meta ของเกมอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นก็คือการ EZA นี่คือความหมายของการ EZA อะไรครับผมตัว6ปีแม่งคือแบบ damage เลขเบามากนะ อย่างเนี้ยไม้ตายเลขผม2.9 ล้านถือว่าเบาจัด แต่ดีที่มันมีคีมาให้มีเบิ้ลมาให้มันเลยดีครับ เป็นสมัยนั้นนี่คือดีมากฮะถ้ามันได้ทำ damage แบบตีคีทุกดอกติดเบิ้ลอะไรเงี้ยนะฮะ มันเลยเก่งมากในสมัยนั้นแต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วครับ นอกจากว่าตัวเลข damage จะเบาแล้วก็ต้องใช้ดวงด้วยเลยแบบใช้ตัวอื่นคุ้มกว่าเยอะจริงๆเอาง่ายๆนะฮะ คือผมจะบอกว่าถึงแม้มันจะตีแบบไม้ตายใหญ่หลัก5ล้านหลัก4ล้านอะไรเงี้ยถือว่าเบาฮะ เลข damage ที่ออกมาแม่งเบามากแต่ว่าผมขอร้องเลยอย่าดูที่ตัวเลข damage ให้ดูที่ว่าตอนมันทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ย แบบว่า damage ที่มันทำออกมาได้ใส่ศัตรูเนี่ยมันเข้าไปเท่าไหร่บ้าง นะสมมุติแบบคุณตีหลัก7ล้านอย่างเงี้ยตัวละครไหนก็ได้ตี7ล้านแต่ว่าตีแค่รอบเดียวไม่ได้มีเบิ้ลมาให้แล้วตีไม่คีด้วย ตี7ล้านอ่ะถ้าเป็นด่านสมัยเนี่ย7ล้านตีเข้าไม่ถึง 2-3 ล้านได้ซ้ำมั้ง นะถ้ามันแพ้ทางธาตุหรือว่าสักอย่างมันตีเข้าไม่ถึง7ล้านแน่นอนครับถึงแม้ตัวเลข damage คุณจะตีขึ้นหลัก7ล้านก็ตาม กลับกันกับตัว6ปีเนี่ย ถึงแม้มันจะตีประมาณหลัก4ล้าน5ล้านแต่ว่ามันมีอะไรมันมีคิมีเบิ้ล มันเลยเป็นตัวละครที่ดีมากในช่วงนั้นเพราะว่ามันตีคิได้ตีเบิ้ลได้เพราะถึงแม้คุณจะตีแค่หลัก4ล้านอะแต่ถ้าคุณทำเป็น damage แบบ critical ได้อะมันก็จะเข้าได้แรงแล้วก็คุณมีเบิ้ลด้วยก็เวลาเบิ้ลเพิ่มปุ๊บกลายเป็นว่ามันตีคิ 100% ไปอีก ทำให้มันชูในด้าน damage กว่าเดิมไปอีกถึงแม้ตัวเลข damage อาจจะดูต่ำต้อยก็ตามแต่ก็ damage output เนี่ยถือว่าดีนะฮะนั่นก็คือพวก6ปีในสมัยนั้นนะครับ6ปีสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นเลยคือเก่งมากนะครับผมตีเบิ้ลตีคีเก่งมีชุบชีวิตด้วยมีหลบด้วยนะฮะ UI เนี่ยแม่ง the แบกเลยก็ว่าได้ที่มันมีหลบ นะแต่สมัยนี้มันเล่นไม่ได้จริงๆด่า red zone แม่ง damage ระห่ำมากนะครับตีไม้ตายเข้ามานี่ 700,000 800,000 เป็นล้านอ่ะ งั้นถ้าไม่หลบก็จบอะครับผมอย่างเช่นแบบนี้เนี่ย หลบไหม หลบเนี่ยอย่างเงี้ยก็ดีไป เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้นะฮะหลบไม่หลบนี่แล้วแต่ดวงที่คุณจะมีเลยว่าจังหวะนั้นเธอเป็นอย่างไรนะฮะเอาง่ายๆสรุปเลยคลิปเนี่ยจะบอกว่าหลังจากผ่านเวลาไปแล้วปีกว่าของตัวละคร6ปีโกคูกับเบจิต้าเนี่ย มันก็เวลาผ่านไปก็เก่าครับทีมมันก็เก่าด้วยก็อาจจะไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่ นะแต่จริงๆผมว่าตัวมันยังโอเคเว้ยเพียงแค่ว่ามันไม่ได้เก่งแล้วอ่ะมันไม่ได้เก่งกับ ถ้าตัวละครสมัยใหม่แล้ว นะหยิบตัวละครสมัยใหม่ไปเล่นดีกว่า มันก็เหมือนกับพวกตัวละครพวก3ปี4ปีอ่ะ เราก็แค่รอให้มันได้กลับมาเก่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากการ buff ต่างๆ buff ทีมหรือว่า buff อะไรก็แล้วแต่หรือไม่ก็รอ EZA ไปเลยแต่อีกนานหน่อยอ่ะผมว่าอีกนานจริง EZA มันอ่ะ นะ น่าจะแบบว่า9ปีแหละ9ปี EZA แน่นอน ผมว่าไม่น่ามาช่วง8ปีถ้ามาช่วง8ปีนี่คือเร็วมากนะ แต่ก็ไม่แน่เกม Dokkanbattle มันชอบเซอร์ไพรส์เราตอนช่วงฉลองกิจกรรมใหญ่ๆไง ก็ถ้ามาได้ EZA ตอนฉลอง8ปีนี่ถือว่าเวอร์มากอ่ะ มันจะเร็วมากเอาง่ายๆมันก็ยังคงเล่นได้แหละครับเพียงแค่ว่ามันก็ตกตาม meta ไปตามสมัยมันใช้ดวงเยอะตรงนี้ส่วนหนึ่งเลยสำคัญมากนะใครจะไปอยากใช้ดวงเล่นเพื่อผ่านกันล่ะนะ ส่วนใหญ่ก็คือต้องใช้จังหวะใช้ทีมคุณมากกว่าครับ ไปทำในสิ่งที่ชัวร์กว่าดีกว่า7ปีชัวร์กว่าเยอะสมัยใหม่แต่ละครอื่นมันชัวร์กว่าเยอะมันมีเบิ้ลมีคิ damage มันแรงกว่าเยอะดังนั้นก็นั่นแหละถือว่า6ปีเนี่ย ยังโอเค อยู่แต่คิดว่าพอหลังจากผ่านไปช่วง8ปีเนี่ยมันน่าจะเริ่มกากแล้วน่าจะเริ่มตก meta แล้วน่าจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับผม อย่างนั้นตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ก็ หาเวลามาใช้มันแล้วกัน ก่อนที่มันจะถูกทอดทิ้งไปนะครับผมนั่นแหละครับใครมีความรู้สึกยังไงหรือว่าความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครของพวก6ปีโกคูเบต้านะครับมาลองคอมเมนต์แชร์กันได้ว่า มีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับนี่หลบบ่อยนะเนี่ย เฮ้ยหลบบ่อยอยู่นะ 70% นะ มันดีที่ว่ามันจะหลบได้บ่อยแหละ คือทุกอย่าง อยู่ที่จังหวะเลยว่าจังหวะมันเป็นยังไงถ้ามันหลบบ่อยนั่นแหละคือมันได้ใจคุณ แต่ถ้ามันหลบไม่บ่อย คุณเตรียมพร้อมจะสวดมนต์จะด่าใส่มันทุกทางแน่นอนนะครับผมดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆคือเราควรจะเข้าใจว่ามันคือความสามารถตัวละครอ่ะเนี่ยแม่งไม่หลบแล้วแล้วมันมาประจวบเหมาะกับว่าไม่หลบไม่ตายด้วยเท่ากับว่ามันตายเลย มีชุบชีวิตไงยังดีมีชุบชีวิตหน่อย <laughs> นะ เอาเป็นว่าตามนี้ครับคลิปนี้ต้องขอตัวจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับกับการ ได้เห็นกับแอนิเมชันในการฟื้นคืนชีพของโกคู ui โอ้ ทำไปเล่นไปนะผมไม่ได้เห็นมาหลายเดือนแล้วเนี่ยเป็นเดือนอะ โอเคถือว่า perfect ครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย